สำหรับวันนี้บอลลูนมีเคล็ดลับนะครับที่จะช่วยลดหน้ามันและไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับยังไงไปติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง misster_pj_beauty นะครับก็กลับมาพบกับบรูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับบรูมีวิธีนะครับที่จะทำให้หน้าของเราดูมันน้อยลงนะครับหรือการลดความมันบนใบหน้านั่นเองนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับวันนี้นะครับบอลลูนจะมาแนะนำด้วยกันทั้งหมด4วิธีนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่บอลลูนได้ทดลองใช้กับตัวเองมาแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันวิธีแรกเลยนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับก็เพียงแค่เราดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำนะครับซึ่งใน1วันนะครับเราควรจะดื่มน้ำเปล่านะครับโดยปริมาณ 2-3 ลิตรนะครับซึ่งเราควรจะต้องใช้วิธีการจิบนะครับจิบน้ำเปล่านะครับจิบทั้งวันเลยนะครับซึ่งน้ำเปล่าจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้ผิวของเราไม่แห้งกร้านนะครับทำให้ผิวของเราไม่เกิดการระคายเคืองแล้วก็จะทำให้เกิดสิวขึ้นมาด้วยนะครับก็ถ้าผิวของเรานะครับมีความแห้งมากเกินไปนะครับหน้าของเราก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมานะครับส่วนวิธีที่2นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยบอลลูน เมื่อสมัยตอนน่าจะมัธยมนะครับซึ่งแบบ บอลลูนแบบ ใช้เขาแบบใช้ แบบใช้เขาแบบเยอะมากๆเลยนะครับแบบในหนึ่งวันนะครับจนทำให้หน้าของบอลลูนเป็นเซตเดิมนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวกระดาษซับมันนั่นเองนะครับซึ่งแบบช่วงสมัยนั้นแบบ ถ้าบอลลูนจำไม่ผิดนะรู้สึกมันจะเป็นแบบแผ่นฟิล์มสีฟ้าๆครับแบบหูยเวลาเราซับมันนะแบบมันยิ่งซับมันยิ่งมันอะแบบมันมากๆแบบยิ่งซับยิ่งแบบอุ้ยสะใจอะต้องใช้คำว่าสะใจนะครับแบบเฮ้ยมันยิ่งแบบ แบบ พอแบบเราเห็นจากในกระดาษซับมันอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันแบบมันดูดความมันบนใบหน้าของเราออกมาแบบได้ดีมากๆเลยเราก็แบบซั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 บใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับแบบวันวันหนึ่งแบบซับแบบอุ้ยไม่ต่ำกว่า 5-6 แผ่นนะครับมันก็เลยทำให้ผิวของเรานะครับผิวของตัวบอลลูนเองเนี่ย ขาดความมันบนใบหน้านะครับมันก็เลยทำให้แบบหน้าของเราอ่ะยิ่งแบบ แห้งนะครับมันก็ทำให้รูขุมขนของเราดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับพอแบบมันแห้งเพราะเนื่องจากว่าเราแบบไปดูดน้ำมันนะครับออกมามากเกินไปนะครับมันก็ทำให้เกิด ผิวของเราอ่ะมันเขาเรียกว่ามันไม่ balance กันนะครับแบบผิวหน้าของเรามันไม่ balance กันแบบ บนใบหน้าของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีความชุ่มชื้นนะครับมีความมันบนใบหน้าอยู่ด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าเราแบบไปซับไปซับไปดูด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 มันออกมาเยอะๆมากๆนะครับมันก็ทำให้หน้าของเราเกิดการระคายเคืองแล้วก็ทำให้เกิดหน้าของเราผลิตน้ำมันออกมามากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ส่วนนะครับ ข้อที่3นะครับวิธีนี้นะครับก็บอลลูนได้ทดลองใช้มาแบบ หูยน่าจะแบบ เป็นปีๆแล้วนะครับหลังจากที่บอลลูนหักดิบนะครับในเรื่องของการ ลดเจ้าตัวโปรโทปิกนะครับก็คือแบบ ยาที่แบบแก้ในเรื่องของ seb derm พวกสเตียรอยด์ครับบอลลูนหักดิบไปเลยนะครับบอลลูนก็ใช้วิธีการล้างหน้าโดยการใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะครับหรือถ้าใครนะครับถ้าใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างมากๆนะครับบอลลูนแนะนำให้ใช้น้ำเย็นนะครับในการล้างหน้านะครับซึ่งน้ำเย็นนะครับมันจะไปช่วยทำให้รูขุมขนของเราดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยในเรื่องของการ ลดความมันบนใบหน้านะครับส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะครับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้ผิวของเรานะครับ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยล้านะครับแล้วก็ทำให้นาฬิกาชีวิตของเรานะครับ ไม่แบบ บอลลูนจะบอกว่ายังไงดีไม่ทำให้นาฬิกาของชีวิตของเราแบบมันผิด เขาเรียกว่าอะไรมันผิดปกติ นะครับแบบพวกเอนไซม์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานผิดปกติด้วยนะครับถ้าเราแบบนอนหลับ ดึกมากๆหรือแบบนอนหลับแบบไม่ตรงเวลาอะไรพวกนี้นะครับยังไงนะครับวิธีต่างๆเหล่านี้เนี่ยบอลลูนได้ทดลองกับตัวเองมาแล้วนะครับซึ่งทำให้ ความมันบนใบหน้าของบอลลูนเนี่ยลดน้อยลงเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันมาอยู่ในความสมดุลที่พอดีนะครับไม่แห้งเกินไปและไม่มันเกินไปนะครับดังนั้นแล้วก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะครับกับ4วิธีง่ายๆนะครับ1เลยก็คือการดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำนะครับ2นะครับก็คือหลีกเลี่ยงการใช้กระดาษซับมันนะครับก็อาจจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับในการซับนะครับ บอลลูนขอย้ำว่าใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับซับแทนนะครับ3นะครับก็คือการใช้วิธีการใช้น้ำเย็นนะครับหรือน้ำอุณหภูมิปกติในการล้างหน้านะครับส่วนวิธีสุดท้ายก็คือในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้ทดลองใช้นะครับหรือมีนะครับวิธีอื่นๆนะครับที่ได้เคยทดลองใช้กับตัวเองมาแล้วก็มามอยพูดคุยนะครับในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้กับบอลลูนได้นะครับส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็ที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้บอลลูนด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย